ซึ่งตัวนี้นะครับจะตอบโจทย์ลูกค้าอย่างมากเลยนะครับ นี่นะครับเร็วมากเลยนะครับ สามารถสแกนบาร์โค้ดนะครับผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ HONEYWELL รุ่น Xenon หนึ่งเก้าห้าศูนย์ GSR นะครับสแกนเนอร์ตัวนี้นะครับสามารถสแกนได้ทั้งบาร์โค้ดหนึ่งมิติและสองมิตินะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับร้านค้าปลีกค้าส่งทุกประเภทนะครับที่มีการยิงการสแกนบาร์โค้ดนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะตอบโจทย์ลูกค้าอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะครับการสแกนให้ดูนะครับว่าจะมีประสิทธิภาพนะครับความเร็วและความแม่นยำอยู่ในระดับไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับนี่นะครับก็คือสินค้าที่ผมหาได้จากรอบๆตัวนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบยิงให้ดูนะครับ นี่นะครับเร็วมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาร์โค้ดที่โค้งแบบนี้ก็ยิงได้แม่นยำนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็สามารถยิงได้เหมือนกันนะครับไม่มีปัญหา ต่อไปนะครับเป็นบาร์โค้ดตามกล่องสินค้านะครับ ถ้าสั้นๆก็ขยับมาใกล้ๆนะครับแต่ถ้าบาร์โค้ดมีขนาดยาวก็ถอยห่างออกมาหน่อยนะครับ นี่นะครับ และที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้นะครับสามารถสแกนบาร์โค้ดนะครับผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งมิติและสองมิตินะครับเริ่มจากบาร์โค้ดแบบสองมิติก่อนนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เร็วและแม่นยำมากนะครับ ต่อไปจะเป็นบาร์โค้ดแบบหนึ่งมิตินะครับจะเป็นแถบยาวแบบนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ